กรินเดอร์วาลนะคะ ตอนนี้จอดพักรถ เรียนกัน
ตอนนี้เราจะพาทุกคนมุ่งหน้าไปที่ แบรนเนอร์โอเบอร์ลันนะคะทุกคนค่ะ จะลอดอุโมงค์อีกแล้วนะคะ
Nach sechshundert Metern bei Ausfahrt fünfundzwanzig Wilderswil Richtung Wilderswil-Grindelwald fahren.
ตอนนี้พาทุกคนจอดข้างทางอยู่นะคะ ทุกคนค่ะพอดี ก่อนที่จะพาทุกคนขึ้นไปเขานะคะ เดี๋ยว ชม บรรยากาศ ด้านล่างก่อนนะคะ ยังเดินทางอีกไกลนะคะ ยังไม่ถึงค่ะ มองเห็นเหมือนอยู่ใกล้ๆ แต่ทีนี้มันไม่ใช่ มันอยู่ไกลมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้เราผ่านเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งก่อนที่จะไปถึง ก่อนที่จะไปอีกเมืองหนึ่งนะคะ ตอนนี้จอดพักรถนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าขึ้นเขา คนขับเหนื่อยแล้วค่ะ คนขับเขาอายุเยอะ <laughs> อายุเยอะ เรายังต้องมุ่งหน้าไปทางนู้นอีกไกลนะคะ โอ้ยไอค่ะ น้ำแข็ง น้ำแข็ง อันนี้คือน้ำแข็งนะคะ เย็นอากาศเย็นมากเป็นน้ำแข็ง ไปค่ะ โอ้น้ำแข็ง ตอนนี้เราขับรถเข้ามาสู่เมืองกรินเดอร์วัลนะคะ
Weiter geradeaus auf Grindelwaldstraße.
กรินเดนวัลสตราเซอร์
Nach fünfzig Metern im Kreisverkehr geradeaus nach Dorfstraße fahren.
อันนี้เมืองกรินเดอร์วัลนะคะกรินเดอร์วัล ก็จะมีบ้านนะคะ มีบ้าน มี hotel นะคะ มีโรงแรม มี ห้องให้เช่าสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ นี่เป็นบ้านพัก อันนี้ใจ ตรงนี้เป็นตรง ใจกลางเมืองของกรินเดอร์วันนะคะ นักท่องเที่ยวก็จะ เยอะอยู่นะคะ นักท่องเที่ยวนะคะเขาก็จะพากันมาเล่นสกีนะคะ ทุกคนเขาก็จะหอบสกีมา
Nach zweihundert Metern, Dorfstraße verläuft nach links und wird zu Obere Gletscherstraße.
ใกล้ถึงแล้วค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้จอดรถอยู่ที่เมืองกรินเดอร์วันนะคะทุกคนค่ะ เพื่อจะไปภูเขานะคะ เห็นบ้านหลังเล็กๆไหมคะที่เรียงกัน รถไฟกำลังจะมานะคะทุกคนค่ะ อันนี้รถไฟขึ้นเขานะคะ แต่อันนี้เขาลงมา <laughs> ลงจากเขาแล้ว เดินดูบ้านนะคะทุกคนค่ะบ้านของ คนที่นี่ส่วนมากเขาก็จะทำด้วยไม้นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไป ขึ้นลิฟต์นะคะ กำลังย่างไปขึ้นลิฟต์ค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้เดินไปซื้อตั๋วนะคะ โอ้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยค่ะ เบื้องหน้าพี่น้องค่ะเขาไปเล่นสกีนะเขา เด็กเล็กเด็กน้อยเต็มหมดเลยเขาไปเล่นสกีกัน กำลังซื้อตั๋วขึ้นลิฟต์นะคะจะขึ้นไปบนเขานะคะ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยค่ะทุกคนค่ะเขามาเล่นสกีกันนะคะมีทั้งเด็กผู้ใหญ่ มากันหมดเลยนะคะเพราะวันนี้เป็นวันหยุดพักผ่อนสุดสัปดาห์นะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเต็มเลยค่ะที่จอดรถนี่เต็มหมดแล้ว อันนี้ได้ตั๋วมาแล้วนะคะ อันนี้ตั๋วขึ้นลิฟต์นะคะ ตอนนี้เราก็จะเดินไปขึ้นลิฟต์นะคะ ทุกคนกำลังจะขึ้นเขานะคะ กำลังจะพากันเดินขึ้นเขาค่ะพี่น้อง ไปขึ้นลิฟต์นะคะ ตอนนี้รอลิฟต์นะคะอันนี้เขาเรียกว่ากอนเดอร์
Ja.
กอนเดอร์ว่าสันทางนี้เขาเอิญพี่น้องอันนี้เขากับว่าหัวเขาเอิญอย่างเขาก็เอิญว่าลิฟต์เนาะ
Wir, wir fahren jetzt zu Eiger.
ตอนนี้ลิฟต์กำลังมานะคะ ที่ล็อกเป็น เราขึ้นมาอยู่บนลิฟต์นะคะทุกคนค่ะเราจะขึ้นไปภูเขาไอเกอร์